ที่ขอบชานชาลาด้านบนที่สร้างใหม่โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับ ขอความกรุณาถอยห่างจากแนวเส้นสีเหลืองด้วยครับ ขอขอบคุณครับ
ขบวนรถที่จะวิ่งผ่านนะครับ ก็เป็นขบวนรถสินค้าขบวนที่ 777 นะหรือตอง7นะครับ ต้นทางบางซื่อปลายทาง น่าจะเป็นทุ่งโพหรือหาดใหญ่ครับ จริงๆออกบางซื่อนะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่าย ก่อนบ่ายได้นิดหน่อยนะครับ จริงๆน่าจะถึงบ้านโป่งตั้งแต่ช่วงเวลา 171 แล้ว ตอนนี้นะครับ 169 ไปแล้ว6โมงเย็นแล้วก็ยังไม่ถึงเนื่องจากว่ารถจักรชำรุดนะครับ อยู่ที่ตลิ่งชันก็ส่งผลให้นะครับขบวนรถฟีดเดอร์นะครับ 1116 แล้วก็ขบวนรถธรรมดากับพศ9ล่าช้าไปด้วยครับ เนื่องจากท้ายขบวนนะครับจอดคล่อมประแจเข้าธนบุรี หลังจากเปลี่ยนหัวรถจักรใหม่นะครับ ก็กำลังออกมาได้แล้วนะครับ ตามหลัง 37 นะครับ แล้วก็โดน 69 แซงมา กำลังจะเข้าสถานีบ้านโป่ง ราย Alsthom4214 นะครับ รับทำขบวนแทนรถจักรที่ชำรุด มาแบบสั้นๆนะครับ นี่ครับ6โมงเย็นพอดีนะครับระฆังโบสถ์เซนต์โยเซฟดังนะ